Step 1 บทที่ 30 ลูกทีมไม่ชอบขาย ลูกทีมไม่ชอบทำงาน สมาชิกหลายๆคนในธุรกิจนี้ยังไม่เข้าใจว่าการดำเนินธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่การขายสินค้า หากเป็นการสร้างเครือข่าย การกระจายสินค้าหรือบริการที่มีพื้นฐานมาจากการแนะนำ แนะนำโดยการเล่าประสบการณ์ที่ท่านได้พบกับสินค้าที่มีคุณภาพมหัศจรรย์ด้วยตนเอง และแนะนำด้วยความต้องการให้ผู้อื่นได้รับประสบการณ์ที่ดีนั้นด้วยสินค้าหรือบริการนั้นดีจริง ก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องไปเรื่อยๆตามธรรมชาติ ลองนึกภาพดู คืนวันเสาร์ท่านและภรรยาได้ทดลองทานอาหารแห่งใหม่ เมื่อเข้าไปในร้านพนักงานพาท่านไปนั่งโต๊ะมุมสงบด้วยกิริยายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมบอกกับท่านว่าวันนี้เรามีอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติกว่า 200 ชนิด รวมทั้งของหวานกว่า 30 ชนิด เครื่องดื่มนั้นฟรี ราคาคนละ 350 บาท หากมา2คน คนที่2ทานฟรี โอ้โห เป็นข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมมาก รสชาติอาหารอร่อยอร่อย ท่านกลับบ้านด้วยความพอใจ พอไปทำงานวันจันทร์ท่านจะคุยอะไรกับเพื่อนฝูง เรื่องดินฟ้าอากาศหรือเรื่องอาหารมื้อค่ำกว่า 200 ชนิด และรสชาติของมัน พูดถึงการบริการที่ประทับใจและพูดถึงข้อเสนอ2ท่านจ่าย1ท่าน แล้วลองนึกถึงภาพการเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งขายผลิตภัณฑ์คุณภาพในราคาที่เหมาะสม แล้วลูกทีมของท่านป่าวประกาศให้ทุกคนได้ทราบถึงผลิตภัณฑ์ที่มหัศจรรย์นั้นหรือไม่ ไม่เลย เขารู้สึกกระดาก เขาไม่ต้องการให้ญาติและเพื่อนฝูงคิดว่าเขากำลังหากำไรจากเพื่อนฝูง เขาจึงเก็บมันไว้เป็นความลับ นึกในใจว่าฉันขายไม่เป็น ฉันไม่ชอบขาย สิ่งที่ขาดหายไปคือความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ ลูกทีมของท่านยังไม่เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เพียงพอ เขายังมองเห็นประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นั้นในระดับเดียวกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไป เขายังตื่นเต้นไม่พอ ยังไม่พร้อมที่จะดำเนินธุรกิจ บริการเขาในฐานะผู้ให้บริโภคให้ดีที่สุด ให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แก่เขาให้มากที่สุด ในระยะนี้แม่ทีมต้องเป็นผู้ช่วยเหลือแนะนำผลิตภัณฑ์แก่บุคคลที่เขารู้จัก จนกว่าเขาจะมีความตื่นเต้นและความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ แล้วลูกทีมไม่ทำงานล่ะ พวกเราล้วนเคยมีประสบการณ์นั้นมาแล้ว เราตื่นเต้นดีใจเมื่อสามารถรับสมัครสมาชิกใหม่ แล้วคิดว่าคราวนี้แหละต้องรวยแน่ๆ วันเวลาผ่านไปสมาชิกเหล่านี้นิ่งสนิท ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มียอดสั่งซื้อ ไม่มีสมาชิกใหม่ ฟังดูคุ้นๆไหมคะ ผมมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวร้ายก็คือความผิดส่วนหนึ่งมาจากตัวท่านเอง ข่าวดีก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่แก้ไขได้ หากท่านอยู่ในธุรกิจเครือข่าย ท่านจะต้องมีลูกทีมลักษณะนี้เกิดขึ้นในเครือข่ายของท่านอย่างแน่นอน มันมาพร้อมกับการเป็นผู้นำในธุรกิจ การเป็นผู้นำนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การเป็นผู้นำนั้นเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินธุรกิจเครือข่าย ท่านต้องเป็นผู้นำจึงจะสามารถประสบความสำเร็จ ลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเอง 1. มีอะไรที่ท่านยังไม่ได้ทำ เรามักมองดูลูกทีมว่าเขากำลังไม่ทำอะไร แต่ไม่มองดูตัวเราเองในความเป็นจริงนั้น เราไม่ได้ถ่ายทอดวิธีการทำงาน แต่หวังว่าลูกทีมจะทำงานโดยที่เรานั่งเฉยๆ ท่านกำลังควานหาผู้มุ่งหวังอยู่ทุกขณะหรือเปล่า ท่านกำลังแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่หรือเปล่า ท่านกำลังแนะนำธุรกิจหรือเปล่า ท่านติดตามผลหรือเปล่า ท่านกำลังฝึกอบรมลูกทีมหรือเปล่า ท่านกำลังสร้างบรรยากาศของความคึกคักในเครือข่ายหรือเปล่า ท่านกำลังนั่งเฉยๆเหมือนกันหรือเปล่า ลองพิจารณาดูว่าท่านกำลังไม่ทำอะไร และท่านจะพบว่าท่านกำลังถ่ายทอดการทำงานในลักษณะเดียวกันสู่ลูกทีม 2. มีอะไรที่ยังขาดอยู่ อะไรที่กำลังขาดอยู่ในการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ ผู้มุ่งหวัง กิจกรรม เป้าหมาย ความเชื่อมั่น การติดตาม การพัฒนา ลูกทีมท่านได้รับการอบรมที่มีประสิทธิภาพหรือเปล่า ลูกทีมท่านกำลังได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็นจากท่านหรือไม่ ลูกทีมท่านมีเครื่องมือในการทำงานหรือไม่ ลูกทีมมีระบบในการแนะนำผลิตภัณฑ์และธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมหรือไม่ ท่านสามารถสื่อสารกับลูกทีมด้วยความชัดเจนและความน่าเชื่อถือหรือไม่ ท่านเป็นผู้นำในธุรกิจนี้ได้โดยการกำหนดระบบและวิธีการทำงาน โดยการทำให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อลูกทีมจะสามารถทำตามได้ หลายๆ กรณีที่ลูกทีมไม่ทำงานเพราะขาดความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ 3. ลูกทีมมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือไม่ ท่านมีกิจกรรมอะไรในการทำให้ทีมงานมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันคือเป้าหมายที่ลูกทีมจะต้องเล็งและยิง ในธุรกิจนี้ไม่มีอะไรที่จะกำหนดเป้าหมายให้ลูกทีมได้ดีเท่ากิจกรรมที่ใช้กันประจำ คือการให้รางวัล ประกาศความสำเร็จของลูกทีมที่สามารถดำเนินงานได้ตามเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายและกำหนดระยะเวลาให้ทีมงานในการสนับสนุน ชี้แนะ และช่วยเหลือ ให้รางวัล ประกาศความสำเร็จของลูกทีมเมื่อเขาทำมันสำเร็จ 4. ท่านกำลังจับมือหรือปล่อยมือ หากท่านต้องการให้ทีมงานมีความกระตือรือร้น ท่านต้องจุดไฟให้ติด สมาชิกทั่วๆไปในธุรกิจนี้จะชักจูงคนเข้าสู่ธุรกิจ แล้วรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้นำในธุรกิจนี้แนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจแล้วลงมือกระทำให้เกิดผลลัพธ์ เราจำเป็นต้องคล้องแขนลูกทีมและทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมั่นและมุ่งมั่น มองเห็นภาพของความสำเร็จในธุรกิจร่วมกัน ไม่ใช่ปล่อยมือลูกทีมหลังจากการอบรมและหวังว่าเขาจะสามารถเห็นสัจธรรมด้วยตนเอง ให้กำลังใจลูกทีม วาดภาพแห่งความสำเร็จร่วมกันและคล้องแขนลูกทีมไว้ให้แน่น ให้แนวทางการทำงานอย่างเป็นระบบและอย่างเป็นขั้นตอน คล้องแขนลูกทีมและร่วมเดินทางนำพาลูกทีมสู่ความสำเร็จทีละขั้น 5. ท่านกำลังทำให้ลูกทีมต้องพึ่งพาท่านตลอดไปหรือเปล่า ผู้นำหลายๆคนในธุรกิจนี้ต้องการการยอมรับ ต้องการเป็นดาวเด่น โดยการดำเนินการทุกอย่างให้แก่ลูกทีม ซึ่งทำให้ลูกทีมต้องพึ่งพาแม่ทีมผู้นั้นไปตลอดอายุงาน ตำแหน่งของท่านและลูกทีมคือผู้แทนจำหน่ายอิสระ บริษัทแทบทุกบริษัทมีแนวทางในการพัฒนาสมาชิก ให้สามารถทำงานอย่างอิสระตามใจปรารถนา ตัวบริษัทและแม่ทีมเป็นผู้ยืนอยู่หลังเวที ช่วยเหลือสนับสนุนให้ลูกทีมดำเนินงานสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ถูกต้องที่สุด แม่ทีมจะต้องสร้างทีมงานโดยสร้างประสิทธิภาพของลูกทีม และนี่คือสาเหตุที่ทำไมเราจึงต้องมีการอบรมเพื่อพัฒนาสมาชิกในระดับต่างๆ ฉะนั้นหากลูกทีมของท่านไม่ทำงานเราสามารถแก้ไขได้2วิธี 1. ทำตัวเป็นผู้นำที่ดีให้การสนับสนุน การชี้นำ สละแรงและเวลาทำงานกับผู้มีความมุ่งมั่นให้เต็มที่ 2. หากท่านกระทำดังกล่าวแล้วลูกทีมยังไม่ทำอะไร ทำใจให้ได้แล้วมองหาผู้ที่สมควรจะได้รับความช่วยเหลือ มีคนกล่าวว่าการออกลูกใหม่สักคนนั้นง่ายกว่าการทำให้คนตายฟื้นคืนชีพ